สวัสดีครับคุณผู้ชมเรากลับมาพบกันแล้วครับ เราไม่ได้เจอกันนานเลยฮะไม่ใช่ฮะหมายถึงแบบผมไม่ได้ลงคลิปมาวันสองวันฮะใช่นะขอโทษด้วยฮะพอดีก็ตารางงานช่วงนี้มันก็จะยุ่งเหยิงหน่อยฮะแต่ก็เรากลับมาพบกันแล้วครับวันนี้เราอยู่เกม REPLAY Me ฮะหรือเล่นฉันอีกครั้งสิเพราะฉันอยากจะเล่นกับนายอ่ะไม่ใช่ฮะก็คือ ในเรื่องของเกมนี้ของ REPLAY Me ฮะก็คือเรานั้นมีวันที่ยุ่งเหยิงและยุ่งยากและวันยาวที่ยาวนานเหลือเกินอ่ะฉันจึงเดินกลับบ้านมาแล้วก็เพื่อมาพักผ่อนมั้งนะแต่ที่รู้คือเขาบอกว่าแค่ว่าเราได้เจอกับเทปม้วนหนึ่งฮะหรือว่า ม้วนเกมม้วนหนึ่งฮะที่มันตกอยู่ตามพื้นเราเลยหยิบขึ้นมาแล้วเอาไปเล่นฮะใช่นะฮะ มีแค่นั้นเลยอยู่ดีเจอม้วนเกมที่แม่งตกแล้วก็หยิบมาเล่นเฉยเลยฮะใช่ละฮะมันก็เลยเกิดเป็น loop ของเกมนี้ก็คือ REPLAY ฮะแล้วเราจะต้องไปเจอกับความน่ากลัวหรืออะไรบางอย่างที่อยู่ภายในเกมนี้ฮะไม่รู้เจออะไรแต่ที่รู้เกมนี้ถูกสร้างภายในแค่30วันฮะใช่ละแค่30วันเขาบอกว่า challenge for fun ด้วยฮะใช่ละฮะเกมนี้ถูกสร้างภายใน30วันแต่ไม่รู้สภาพในเกมจะเป็นไงน่าจะแก้บั๊กไปหมดแล้วฮะแต่เราไปเจอในเกมดีกว่า แหม ริ้นเร็วเริ่มเกมอย่างเร็วแล้วมันเกมแบบ นี่ฮะแบบเป็นที่เราต้องบังคับสองข้างไงฮะ side scrolling มะ2D แล้วมีอะไรบ้างนะ เราหมุนอย่างนี้ได้ฮะมองรอบๆได้ อ๋ออย่างนี้ไง ว้าวมีโปสเตอร์ V Reboot ด้วย Rebot เหรอ Robot V Robot ฮะ Reboot เลยวะ มันจะมีอะไรนอกเกมใช่ไหม โอเคไม่รู้ฮะแต่รู้คือเราเล่นดีกว่า โทษทีฮะไปปรับเสียงมาขอเริ่มใหม่ฮะพูดง่ายคือเราสามารถขยับหน้านี้เป็นมาได้ฮะว้าวเป็นเกมที่เจ๋งจังเลยอ่ะโดดหยองๆอ่ะ อ้าว แล้วเหรียญเมื่อกี้ไม่เอาเหรอแล้วย่องทำไมน่ะ ไม่รู้ฮะแต่เราเข้ามาเก็บเหรียญเฉยๆ แล้วออก เอา วัด อ๋อคือแบบกด spacebar คือมันก็เข้าเลยฮะ เฮ้ยมีคนอยู่ What เสียงอะไร เดี๋ยวก่อนเพื่อนนี่ฉันเพิ่งกลับมานะนี่จะเล่นฉันแล้วเหรอ ไม่รู้ฮะเราโดนคุยกับคนนี้อะเอโล แล้วคุยไงอะ ไม่รู้ฮะเราโดดเป็นมาริโอไปแล้วแต่เขาเหมือนทักทายเรา ไม่มีหรอกมั้งอย่าไปคิดมากฮะเราเดินต่อกันดีกว่านี่ สวัสดี เฮ้ยเดี๋ยว เสียงใครอะ ผู้ชมมันจะไม่ได้ยินฮะแต่เมื่อกี้เหมือนมีเสียงเดินแบบแตกเงี้ย ออกเสียงเกมมาเปล่า โอ้ my god อย่าไปคิดเลยมากเลยเกมนี้อ่ะมันก็แค่เกม 2D เกมนึงอ่ะฉันต้องเดินไปมารอบนี้ผมจะไม่พูดคำหยาบเยอะฮะ ใช้เหรียญ6อันนะเพื่อข้ามเลเวล เนี่ยมันหมุนจออย่างนี้ได้แล้วมันไม่ชอบเลยอะมันรู้สึกเหมือนฉันจะต้องโดนอะไรบางอย่างรอบๆตรงนี้เลยอะมันกำลังเล้าโลมฉันอะ จิบหายละ ตูไม่น่ารอดเฮ้ยสวัสดีครับคุณผู้หญิง แล้วคุยกันไม่ได้เหรอกด M กด F เฮ้ย What the fuck is that? What the fuck is that? What the fuck? What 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 เมื่อกี้เหมือนมีเงาอะไรบางอย่างอะเพื่อนหันหลังไม่ได้เหรอ อ๋อมันแบบกด space bar ตรงนี้ก็กดด้วยฮะ เพื่อนฉันรู้สึกไม่ดีแล้วอะ แล้วไม่เงียบเลยอะเพลงอะรู้สึกดีจังเลยพี่เพลงเงียบอะแต่มันควรจะเงียบตั้งแต่แรกไหมอะ เอาหายเงียบแล้วฮะ เฮ้ยถ้าเกิดเราตกเป็นไงขอลองดูหน่อยนะ อ๋อเริ่มใหม่ ฉันรู้สึกไม่สบายใจเลยอะ <laughs> ความรู้สึกไม่สบายใจหลังจากกลับมาความรู้สึกไม่สบายใจนี้มันคืออะไรกัน โอ้ my god บ้านนี้เราเข้าไปแล้ววะ เข้าไปแล้วล่ะ เฮ้ย What the fuck เพื่อนเดี๋ยวก่อนใคร ลืมมันบอกว่าลืมเก็บของหรือเปล่ากลับไปเก็บก็ได้วะ อ๋อลืมเก็บจริงด้วย เขามาทักทายก่อนไงว่าเออเพื่อนนายลืมเก็บเหรียญอะไรเงี้ย What เฮ้ยเฮ้ยแม่เฮ้ยรู้สึกตาไม่ดีปกติก็ตาไม่ดีอยู่แล้ว มองในความมืดมองไม่เห็นแล้วอะตอนนี้ เฮ้ยไอ้หักไอ้คนนั้นนี่ว่าบอกไอ้ห่าไม่ได้หมายถึงคนที่แบบโบกมือไปโบกมือไปเรียกเราฮะ เดี๋ยวแกกำลังมาโบกมือเรียกเราข้างนอกวะ เพื่อนไม่เปิดไฟหน่อยเหรอไอ้หนู อ่ะออกฮะ ระหว่างที่เราเล่นก็กดอันนี้ได้นะเกมมันสุดยอดมากเลยอะ เอาไป ไปต่อฉันไปก็ได้ What the hell เดี๋ยวนะ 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 ไม่ใช่ห้องตูใช่ไหม โคกเต็มห้องเลยทีนี้ โอ้ไม่รอด พูดไม่ออกเลยฮะ ไม่ใช่หรอกไม่ใช่ห้องเฮ้ย what the fuck เข้าไม่ได้แล้วเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้มันมีบางอย่างเกิดขึ้นกับศพตรงนั้นนะไม่ใช่ไปถึงคนที่เขานอนเล่นอยู่ฮะ ผมมองรอบๆก่อนเลย ฉันเช็คก่อนรอบๆก่อนนะมีไฟฉายฉันเล่นหน่อยอะ ไม่มีอะไรงั้นแล้วเดี๋ยวอะอย่าคิดมากเลยมันก็แค่เกมอะไม่เกี่ยวอะไรฉันหรอกนะ โอเคผ่านด่าน Level start โอ้ my god มันไม่น่ามีอะไรฮะอย่าไปเสียเวลาเลย สวัสดีฮะโอ้ my god อ๋อมันเป็นบ้านที่เชื่อมกันเหรอ ไม่ได้เชื่อมกันฮะแต่เป็นสองบ้าน มอไตเฮลบ้านนั้นมี3เหรียญเลยเหรอว้าว What What the hell ผมมาปากค้างนะฮะ ตอนนี้ผมรู้สึกขนลุกมาก สรุปกูต้องเข้าบ้านนี้ใช่ไหม เข้าไม่ได้ มันไม่เราเข้าฮะ อุ้ย อุ้ย what อย่าพึ่ง เฮ้ย what the fuck อะไร อะไร ปิดประตูก่อนไหม ปิดประตูก่อนไหม ไม่อยากปิดประตูหน่อยเหรอ กลับไปเข้าบ้านเดิมก็ได้อะ เข้าไม่ได้ฮะ What the hell มันไม่น่าจะมีอะไรบ้างด้านขวา แต่เรามองไม่ทันนะ อีกแล้ว อีกแล้วฮะ แล้วไม่คิดจะปิดตรงนั้นหน่อยเหรอเพื่อน หนูน้อยเอ้ย คุณผู้ชาย มีถังด้วยอ่ะ มีถังอ่ะ ตาคุณเหมือนห้องเราเลยอ่ะ ขนลุกอะทำไมมันกดดังขนาดนี้วะ นี่ทำ30 วันจริงไหมเนี่ย <gasps> โอ้ my god มันมีอยู่แล้วใช่ไหมตรงอะ กลัวจังเลยอะวันเนี้ยทำไมมันน่ากลัวจังเลยอะ ตรงนี้เดินไปได้ โอ้ God please พระเจ้า ขอร้องล่ะ ปล่อยตูไปเถอะ โอ้ยฉ่ำๆที่พื้นฮะ มันน่ากลัวผมระแวงหมดแล้วนะ ระแวงไปหมดแล้ว โอ้ เฮ้ย เอา โอ้โอ้น้ำมันก็แพงก็เปลี่ยนเป็นรถขายแกงอยู่ดี ชิบหายแล้ว กลัวแล้ว เก็บ หัวใจจะวาย หัวใจจะวาย โอ้โห โอ้โห กลัวอะไรวะเนี่ย กลายเป็นตัวอะไรเลยไม่รู้ฮะ เกมต้องสาบ มันกลายเป็นเกมต้องสาบแล้วฮะ โอ้โห ขนลุกไปหมดแล้วมันคือตัวด้านขวานี้ปะเนี่ย We robot พวกเราเป็น robot แล้วนะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเล่นกูแล้วเปิดไฟเล่นดีๆไม่ได้ โอ้ my god อุ้ยมีคนตีกันข้างล่าง ไอ้ฮันเอ้ยมันเข้าบ้านมาแล้ว เรียบร้อย โอ้ โหเสียง โอ้ my god แล้วเราต้องบังคับมันเข้ามาด้วยนะประเด็น โอ้โหชัดเจน ชัดเจนเตรียมมองอะ โอ้โหเสียงโคตรดังโอ้โหเกมโอ้ my god เฮ้ยมันจะฟัก อาจะด้วย โอ้ REPLAY ไหม REPLAY ฮะ เพย์ที่เขาบอกว่าจ่ายตังค์ไม่ใช่ฮะน่าจะเป็น REPLAY แบบว่า ขอพรนะวะ ขอบคุณที่เล่นเกมนี้นะ โอ้โหเกม Thank you my friends and love one for endless help ฮะ แสดงว่ามีเพื่อนที่ช่วยทำแค่คนเดียวฮะ โอ้โห มาน้อยแต่มานะแล้วมาโหดด้วย โอ้นี่แหละฮะ เกมที่เอาเป็นแบบอย่างที่แบบตั้งใจทำจริงๆฮะ เกมสุดยอดมาก REPLAY แค่หน้าจอก็เสียวได้แล้วอะเผื่อๆผมเล่นเกมอยู่ผมอาจจะโดนกระชากหลังแล้วตอนนะผู้ชมดูคลิปวิดีโอในโทรศัพท์ในคอมอยู่นะ โดนกระชากขาไปไม่รู้นะระวัง ผีผ้าห่มพาไปนะไม่ใช่อ่ะ จบแล้วนี่คือ REPLAY ฮะถ้าเกิดใครชอบเกมนี้ก็ฝากไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ฮะถ้าเกิดใครอยากสนับสนุนผู้พัฒนาเกมดีๆอย่างเงี้ยฮะใช่นะผมบอกเลยว่าเกมนี้แม่งดีมากแม่งดีแบบมากกว่าที่ผมคิดไว้ฮะถึงหน้า interface แม่งจะดูแปลกๆไปหน่อยเหอะแต่ว่าครับเกมแม่งดีดีมากดีดีเลยอ่ะต้องชมเยอะๆฮะเกมดีๆอย่างนี้ครับถ้าใครชอบเกมเราเกมนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe ฮะพูดอะไร2 3 ครั้งวะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ บ๊ายบาย